หลักมาทุกท่านจะได้ไม่ดึกไม่ดื่นพี่ๆเนื้อหลักเนื้อบนต้องเข้าแล้วค่ะตอนเนี้ย250มาก่อนเลยค่ะพี่สำรวย วุ้นแรกมาพี่ขออนุญาตชมนะคะ110กว่าท่านค่ะรอรายการไหนรอนิดนึงนะพี่นะ รายการนี้มาค่ะพี่สำรวย250เพราะพี่สำรวยนี่30บุญแล้วมั้งพี่เขาได้ไปไม่ถึง5เปิดเลยนะเนี่ย โอ้โหรายการนี้มากับ 2K พื้นงอค่ะ 2K พื้นงอพี่รุยได้เลย วันนี้จบแพงด้วยนะ 2K เนี่ย แต่500เลยพี่รายการนี้ลุยได้เลยนะคะ250คอร์สแรกเจิดแรกขออนุญาตแพ้ชมนะพี่นะเลขสวยต้องเข้าหรือเปล่าเคยเจอเลข1ตัวเดียวในพี่จบ 20,000 เลยนะรายการนี้250 300ที่พี่เต๋าค่ะ300ถ้วนที่พี่เต๋าพี่รายการนี้นะคะมากับเลข code number พี่350 400มาก่อนได้เลย350พี่โจอี้350บอพี่โจอี้นะคะมับเข้าให้เลข code number รายการนี้101023ค่ะ เลข code number 1023พี่350บอเลขสวยได้อยู่เนี่ยเลข code number นะคะ1023พี่จ๋าลุยได้เลย350ค่ะ130กว่าท่าน ตอนนี้สายไรน่าจะเหลือน้อยเต็มทีนะพี่นะเพราะว่ายกแรงเปิดยกลังเปิดกันนี่แบบ90กว่าเงี้ยพี่ลุยกันไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้ใครจะลุยได้เลยนะทุกท่าน350ค่ะ350พี่บิดเท่าไรก็ได้ลงท้าย0นะคะวันนี้จบเกือบ500นะสำหรับ 2K นับ3 2 1ค่ะบิดเหลือเท่าไรก็ได้รีบตัวรีบปาดนะคะ350บาทมาก ลุยได้ลุยใส่ได้ใส่กับพี่รายการนี้350พี่โจอี้มีใครน้องมากกว่านี้ไหมเอ่ยเบามากเลยนะรายการนี้แล้ว 2K นะคะพื้นงอ เล่นหากันหลายร้อยอยู่แล้วพี่งานชุบงานเคนะคะพี่บอยท่าพระจันทร์ลุยได้เลย350เลข code number ผลรวม6พี่จ๋า400บอมาไหมพี่รายการนี้นะคะพื้นงอน่าจะออกแล้วด้วยเนี่ยรายการนี้พี่350นะรีบโดดรีบปาดนะคะ350หวานเจี๊ยบมาก นับขิงโค้งสุดท้ายค่ะใครไวใครได้โดดก่อนได้เปรียบแน่นอน รายการ 2K 3K นะพี่แพงนะหลายหลายร้อยนะคะพารานี้ยินดีด้วยค่ะใครใส่เอาไปท่วมพี่จ๋ารายการนี้ปิดกับประมงค่ะ350บอ ไปจบคือที่ใครรับไปนะพี่มีใครใส่พาราไม่ขึ้นไหมเนี่ยมีใครใส่พาราไม่ขึ้นไหมคะ350บอนะพี่นะ360พี่เต๋าค่ะ400 500จัดได้พี่จริงๆรายการเนี้ยพื้นงอพื้นทอเล่นหาพอกันนะคะ400กว่าปลายเลยพี่รายการนี้ปิดกับประมงค่ะ เหลือประมาณครึ่งรังสุดท้ายแล้วนะทุกท่านครึ่งรังสุดท้ายแล้วพี่ใครได้ไปมาดูกันโอ้โหทำไมองค์นี้ เปลี่ยนมือปุ๊บนะคะภาระค่อนข้างจะหวานเลยนะเนี่ยทุกท่านรู้ให้เต็มข้อหน่อยนะพี่ๆไปกันต่อค่ะ 390พี่โจอี้ capture ค่ะ390พี่โจอี้แคปจอค่ะพี่10 บาทป่าน่ารักมากพารานี้ค่ะแคปจอเราไปให้ไวเลยคุณพี่พี่โจอี้แคปจอนะคะ รายการนี้มา ปอดอละ1,500พี่เปียกเสี่ยวไส้เหมือนกันนะ1,500โอ้โหรายการนี้เพราะว่าตอนนี้หลักๆบนเหลือเยอะมากทุกท่าน เดี๋ยวถามพ่อค้าให้นะคะจริงๆ1,500นี่น่าโดนนะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเปิดเลยพี่ปอดอ แต่แหละเพราะว่ายกลังเล่นหากันแพงตอนนี้เนื้อหลักอยู่เยอะมาก รายการนี้ลุยได้เลยค่ะกระไหรงอพี่สวยเหมือนเนื้องอจริงรายการนี้ใช้แทนได้ยังอยู่ภาระหลักร้อยความสวยเกินนี้เยอะมากพี่รายการนี้ลุยให้น้องหน่อยนะกระไหรงอพี่ๆทุกท่าน กระไหรงอค่ะค่อนข้างเหมือนเนื้องอรายการที่8ที่9มากเลยอ่ะโอ้โหเลขโค้ด number 3หลักค่ะ481เลขโค้ด number 481พี่ๆจ้วได้เลยค่ะ bid ต่อไปเดินพารามาก่อนได้250ค่ะพี่พารานี้ ก็แรกเจอแรกไปตูดรุยต่อได้เลยนะคะ335กระโดดได้เลยพี่สวยใช้แทนเนื้องอได้นะรายการนี้เมื่อกี้ใครถามหารายการกระไหลทอพี่กระไหลงอไปก่อนได้นะรายการนี้นับ3นับ2นับ1นะคะขอเดินพาราให้น้องได้เลยเลขโค้ดระเบอร์3หลักค่ะยังเบายังบางนะ120กว่าท่าน บิดต่อไปมาให้น้องทีพี่ วันนี้เปิดแรกข้อแรกให้โดนปาดนะคะทุกท่านถ้าจบแบบนี้ยินดีด้วยค่ะพี่สำรวยท่วมเลยพารานี้250ค่ะ321ค่ะโค้งสุดท้ายกิ่งโค้งสุดท้ายค่ะพี่ๆโดยขาดไปให้โดนนะพี่หนุ่มร้านมาแล้วพี่หนุ่มร้านนาพี่หนุ่มร้านนา270 10 บาท10 บาทระวังพลาดนะคะของแบบนี้มันโดนกันได้ทุกท่านจริงๆพารานี้ค่อนข้างจะคุ้มค่ะ270บอกิ่งโค้งสุดท้ายปิดการประชุมค่ะพี่270ปิดไปค่ะพี่หวานเจี๊ยบไม่ทันนะพี่หวานเจี๊ยบดูบิดดูคอด้วยนะคะเราตามเขานะพี่นะ270แล้วค่ะรายการนี้ปิดกระประมงค่ะ โดดได้โดดใส่ได้ใส่พี่จ๋า300ยังเกินเลยพี่จริงๆรายการแบบนี้คุ้มนะ200กว่าบาทเนี่ยวันนี้270ยินดีด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่ user รุ่นอะไรเจ้าสัวพันล้านค่ะพี่เจ้าสัวพันล้านปิดตาภาวการนะคะพระโพธิสัตว์ของไทยพี่จ๋า ออกศาลหลักเมืองด้วยน่าเก็บที่สุดแล้วรุ่นเนี้ยน้องว่านะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพี่บอยจัดสร้างนะคะถ้าเป็นรุ่นเจ้าสัวพันล้านหลักๆเลยเนี่ย เล่นหากันแพงนะพี่1 ปีมีครั้งเดียวไม่น่าเก็บได้ยังไงถูกไหมคะรายการนี้พี่หนุ่มล้านนาได้ค่ะพี่หนุ่มล้านนาแคปจอให้น้องนิดนึงค่ะ270 capture ดัน1ดัน9ให้น้องนิดนึงนะพี่นะ จะได้ไปกันต่อค่ะ โอเค789ใช่ค่ะพี่บอยท่าพระจันทร์จัดสร้างค่ะพี่แค่ออกในนามเกจิก็ร้อนแรงอยู่แล้วนะทุกท่านที่แบบว่าเราเล่นหากันมาถูกไหมคะอันนี้คือออกศาลหลักเมืองเลยแล้วค่อนข้างเป็นพระหลักอยู่แล้วพี่พระหลักค่ะ เก็บได้ตอนนี้ก็ครบ2 เดือนแล้วเนาะ2 เดือนกว่าแล้วด้วยดิเพราะว่าพระออกมาเมื่อวันที่ 21 กรกฎานะคะกรกฎาสิงหากันยาเนี่ยเกินแล้ว2 เดือนแหละ ใช่ค่ะผมคนนครศรีรุ่นนี้สร้างสุดยอดมากถูกไหมพี่วาระดีนะคะพิธีดีตรงเหมือนปี32เลยอะทุกท่านในหูยคือน้องถึงอยากเอามาเล่นไงเขายกลังแพงขนาดนี้เกินมาเป็นหมื่นๆแต่ว่าก็ยังเอามาเล่นอยู่นะคะบอกก่อนนะไม่มีแล้วนะทุกท่านเพราะว่าลังสุดท้ายนะพี่จริงๆน้องมีอีกหนึ่งลังแต่ว่าแบ่งปันพี่ๆสายไร้ไปแล้วเรียบร้อยโอ้โห มาแล้วใครคอยรายการนี้มากะเนื้อนวะหลังชนวน ลุยกันได้เลยค่ะรายการที่17รายการที่17พี่เมื่อกี้ใครถามหา17 17น้องนึกว่าเป็นรายการสูตรพิเศษนะเนี่ย17มาแล้วค่ะหลังชนวนพี่ๆขานวะสูตรพิเศษเลยเอ้ยนวะหลังชนวนพี่รายการนี้นะคะ เหมือนพิมพ์แกะมือเลยนะรายการเนี้ย ผิวดูดิโอ้โห300พี่บูมค่ะ300พี่บูมพี่เล่นหากันเป็นพันค่ะเนื้อนวะพี่เต๋ามาแล้ว600ถ้วน บิดละเท่าไรก็ได้นะคะรีบขอรีบโดดพี่ๆทุกท่านเพราะว่ารายการแบบนี้นะคะเนื้อหลักเนื้อบนมีน้อยมีแค่รายการเดียวเท่านั้นองค์เดียวในลังพี่700พีเอสค่ะ700บอที่พีเอสหลังชนวนเต็มแผ่นแบบนี้เลยนะทุกท่านโอ้ยหลังยันดวงพี่ๆรายการนี้700บอ800 900คอได้เลยค่ะ800 900บิดต่อไปรู้ได้เลยพี่สักพันบอให้น้องชื่นใจได้นะรายการเนี้ย เพราะว่าปกติน่ะเล่นหากันพันกว่าๆอยู่แล้วค่ะพันกว่าๆอยู่แล้วพี่ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะทุกท่าน710 บาทที่พี่เต๋า10 บาท20 บาทรีบโดดได้เลยคุณพี่พารานี้นะคะ710ผิวสวยด้วย ผิวสวยด้วยค่ะรายการนี้ตำหนิตำนิงไม่มีเลยนะรุ่นเนี้ย หาน้อยมากนะคะ710นะพี่นะขออนุญาตชมค่ะขออนุญาตชมรันเบอร์พี่รายการนี้เปิดเจอเรามาเลขโค้ดอะไรวันนี้เลขลังสวยนะเนี่ยเลขโค้ดรังสวยนะพี่แต่ละรายการเจอเลขเด็ดมาเยอะแล้วนะต้องมีอีกแน่นอนค่ะรายการนี้เลขโค้ดรันเบอร์14144ค่ะ เลขโค้ดรันเบอร์144พี่ๆนับอยู่700บอไปต่อให้ไวเลยค่ะรายการนี้เลขโค้ดรันเบอร์ผลรวม9เกือบจะตองค่ะ130ท่าน รายการนี้710พี่ขยับเดินพารากันได้เลยนะคะนาฬิกาจ่อแล้วค่ะรายการนี้750 750พี่นายขึ้นก่อนพี่ไม้สิชนไม่ทันค่ะพี่ไม้โดดได้เลยนะ800 900 1,000ไม่มีแพงพี่เพราะเป็นเนื้อหลักเลย รองรายการเนื้องอเลยค่ะแบบนี้นะคะ760พี่ไม้800คุณพี่หนุ่มค่ะ รายการอะไรพี่บิ๊กบอม นวะหลังชนวนเลยค่ะพี่นวะรายการนี้มีองค์เดียวนะพี่ๆทุกท่านตัดสินใจก่อนได้นะคะเน็ตช้าไม่ทันเขาแน่นอนรายการนี้ค่ะนับ3 2 1ไปเลยนับขิงโค้งสุดท้ายค่ะ800บอบิดละเท่าไรก็ได้นะคะรีบขอรีบโดดพี่บูมเลขโค้ดระเบอร์144ค่ะพี่จ๋า144ค่ะผลรวม9มีใครชอบมีใครใช่ไหมคะรายการหลักแบบนี้ไม่ข้าม 1,500 เอาไปเถอะ850พี่ไม้ ใครไวใครได้นะพี่ขนาดวันนี้นะคะนวะผสมชนวนยังจบเกินนี้เลยนะทุกท่านข้ามพันมาให้น้องก่อนได้เลยรายการนี้นะคะได้ครอบครองทั้งนวะทั้งชนวนพี่ๆจะรออยู่ใหญ่ค่ะถูกไหมรายการนี้700 850พี่ไหม850พี่ๆรายการนี้ขิงโค้งสุดท้ายนะคะข้ามพันไม่ว่านะพี่รายการแบบนี้จบภาระหลักร้อยค่ะยินดีด้วยเอาไปท่วมค่ะแบบนี้850ค่ะปิดการประชุมค่ะ850ค่ะพี่ สัญญาณขึ้นที่ใครรับไปนะคะโดดได้โดดป่าได้ป่า10 บาท20 บาทผ่าเปลี่ยนมือทุกท่านบอกก่อนรายการนี้ไม่แพงเพราะว่าอย่างนวะผสมชนวนเนี่ยวันนี้พ่อค้าจบพันกว่าเลยนะพันกว่านะคะพี่ๆรายการนี้ก็น่าเก็บเช่นกันหนึ่งเดียวเท่านั้นพี่ๆขาไม่ข้ามพันพี่ท่วมมากวันนี้ เรียบร้อยค่ะใครได้ไปมาดูกันพี่หรือให้ข้ามนะคะแบบนี้ไม่โดนใจพลาดแล้วพลาดเลยค่ะเรียบร้อย920ค่ะ920พี่นายค่ะพี่นายพี่ปัดพี่หนุ่มมา20 บาทโอ้โหพี่ลูกปัดไม่ทันนะทุกท่านน้องจบให้หมดทุกภารานะคะแจ้งก่อนนะพี่ๆวันนี้เท่าไหร่เท่ากันเอาตามที่พี่ไหวได้เลยใครอยากได้รายการไหนแนะนำให้ใส่ที่แบบว่าเรามีกำลังเท่านั้นเลยนะพี่การพลาดทุกท่านไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วนะพี่นะนวะยังมีอีกค่ะพี่นวะหน้ากากงอนวะ อะไรอีกอะ ยังมีอยู่นะคะเดี๋ยวรอรายการหน้าได้ค่ะมา รายการนี้ไปโต้หรือต่อพี่สำรวยเปิดเจิดออกมาอะไรพี่สำรวยเจอแต่หลักๆอันนี้วันนี้โอ้โห300พี่หนุ่มนะ300พี่หนุ่มรายการนี้นะคะโอ้โหเป็นเนื้อหลักค่ะเป็นเนื้อหลักค่ะเพ้นมาดิ ฮะ รายการที่10ค่ะพี่เนื้องอมาเหรียญที่2ค่ะรายการหลักๆแบบนี้น้องขอบิลละ100เลยนะทุกท่านไวรวดเร็วค่ะพี่นายได้920พี่นายทักได้เลยนะพี่นายน่าจะลูกค้าเก่าอยู่แล้วพี่เปียกมาแล้วค่ะคุณพี่เปียก400บอ 1,000 1,500โดดได้เลยพี่รายการนี้เล่นหากัน 3,000 กว่านะ เอารุยได้เลยค่ะ 1,000 บอมาแล้วค่ะ 1,000 บอพาราชนพี่ๆ 1,500พี่ถาวร 1,500 พี่ถาวรเนื้องอผิวกระจกพี่รายการนี้วุ้นเพนนะแต่เพนยังไม่มาค่ะวันนี้น่าจะอยู่รายการอีกหนึ่งองค์นะน่าจะอยู่รายการที่9พี่ถาวร 1,500 ค่ะ 1,600 พี่หลังค่ะ 1,600 บอที่คุณพี่หลังนะคะเนื้องอบริสุทธิ์พี่ผิวกระจกสวยๆเลยรายการนี้นะคะแนะนำให้เลี่ยมกรอบขึ้นคอเลยพี่จริงๆสวยผิวกระจกแบบนี้เงาๆบิลละ100ค่ะคุณพี่เปียก คุณพี่เปียกสัก 2,000 บอให้น้องได้เลยพี่นะคะนับเขาดาวให้เลยรายการนี้ ไม่ต้องมงกันนานค่ะทุกท่านเนื้อหลักเนื้อบนพี่ๆจ๋า 2,000 2,500 มาได้เลยนะคะใครใส่ 2,000 น้องรุยให้ไวเลย 1,800 พี่เปียกค่ะรายการนี้แพงนะ แพงนะพี่เท่าไหร่เท่ากันเอาแล้ว 1,800 หวานเจี๊ยบรุมจอมากพารามเหมือนนวะค่ะนะเวลานี้มีละ100พี่ๆทุกท่านใครใส่ 2,000 บอมาน้องให้ชมน้องให้ชมเลขค่ะรายการนี้สวยนะพี่ผิวกระจกนะคะเงาเงาแบบนี้เล่นไฟด้วย เรียบร้อยเลยรายการเนี้ย1,800คุณพี่เปียกค่ะ bid ละ100นะคะ1,900 2,000บอไม่มีแพงทุกท่านเนื้องอบริสุทธิ์ค่ะเนื้อหลักเนื้อบนเนี่ยพี่อย่างยกลังตอนนี้90ถูกไหมพี่90กว่าด้วยถ้าอย่างรายการนี้นะคะไม่ถึง 3,000 บอ 3,500 พี่ทั่วมากพี่คุ้มมากทุกท่านเนื้อหลักเนี่ยค่อนข้างจะเล่นหากันแรงอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเจอเลขสวยสักหน่อยเนี่ย1,900พี่ถาวรมา 1,900 พี่ถาวรค่ะต่องอชัดเจนนะรายการนี้ขออนุญาตชมเลยแล้วกันค่ะขออนุญาตชมค่ะพี่1,900 2,000 บอมาไหมเอ่ย2,000 บอมาไหมคะรายการนี้เหมือนจะเป็นเลขสวยอะ เลขโค้ดระเบอร์ค่ะ2 3 4โอ้โหเรียงปะเนี่ย เรียงหรือเปล่าถ้าเรียงเป็นเรื่องนะ โอ้โห235เลขโค้ดระเบอร์235ค่ะพี่รายการนี้ค่ะเกือบเรียง ผิวกระจกต้องซีนดีๆครับไม่งั้นผิวเสียแตะซีนเหรอพี่รายการนี้แตะซีนเหรอคะเดี๋ยวน้องซีนให้ใหม่นะคะทุกท่านไม่ต้องห่วงรายการเนี้ย1,900ค่ะพี่ไปต่อได้เลย 2,000 2,500โดดได้โดดค่ะ เนื้องอผิวกระจกพี่ บริสุทธิ์ผุดผ่องมาก 2,000 บอพี่หนุ่มค่ะ 2,000 บอคุณพี่หนุ่มนะเกือบจะเรียงพี่ๆจ๋าถ้าเรียงเป็นเรื่องค่ะได้มงกันมันแน่นอนเนื้อหลักด้วยเนื้อหลักเลขสวยไม่ต้องห่วงพี่ๆนะคะพวกใส่สู้กันสะบัดค่ะรายการนี้ 2,000 บอพี่หนุ่มล้านนานับ3 2 1กับพี่นาฬิกาเดินให้เลยนะคะถ้าชอบถูกใจไม่มีแพงนะเนื้อหลักเนื้อบนทุกท่านตัดสินใจก่อนได้บิลละ100เท่านั้นค่ะไม่เอาเยอะค่ะรายการนี้ 2,000 บอพี่หนุ่มมาแล้ว 2,001 2,002ค่ะไปตรวจรอยต่อได้นะรายการนี้พี่ๆขา 2,000 ถ้วน 2,000 บอใครไวใครได้เด้อรายการแบบนี้พี่ๆทุกท่านทุกองค์เนี่ยน้องจะซีนให้ใหม่หมดนะคะพี่ๆ การผิวการหน้าพาให้นะคะรายการนี้ 2,000 บอพี่ๆจ๋านับขิงโค้งสุดท้ายมีใครให้น้องมากกว่านี้ไหมเอ่ยเหลือขึ้นลังสุดท้ายแล้วนะรายการแบบนี้พี่พลาดแล้วพลาดเลยค่ะเราไม่เจอซ้ำเนื้อหลัก 2,000 ถ้วนขิงโค้งสุดท้ายค่ะ โดดได้โดดหน่อยนะพี่นะรายการนี้ 2,500 3,000 ยังได้เลยอะนวะพายงอยังไม่มาค่ะพี่นุกวันนี้เจอเป็นลายเสือไปแล้วเจอเป็นลายเสือไปแล้วพี่ไน2,001เอาแล้วใครไว้ใครได้ไม่ข้าม 3,000 พี่คุ้มค่ะรายการนี้นับขิงโค้งสุดท้ายบิดละ100นะคะ บิดละ100พี่ลุยให้ไวเลยค่ะรายการนี้ปิดการประชุมค่ะ พี่ปิงปองตอนนี้น้ำมันเสือชนวนพี่บอยไปแล้วค่ะพี่ต้องวุ้นเป็นเนื้องอแล้วค่ะต้องวุ้นเป็นเนื้องอแล้วพี่นะเผื่อฟุกนะคะเผื่อเราโชคดีได้เจอแช่น้ำมันเสือได้มงกันแน่นอนเดี๋ยวรอนิดนึงนะพี่มาวุ้นกันค่ะ 2,100 ปิดการประชุมไปค่ะรายการนี้ เรียบร้อยค่ะทุกท่านพารานี้ 2,001 capture ค่ะ 2,100 บอพี่นายได้พี่นายกิติพงษ์ capture ได้เลย 2,200 พี่หนุ่มไม่ทัน พี่หนุ่มแนะนำให้โดดนะพี่เพราะว่าเน็ตพี่ๆจะ delay กว่าน้องประมาณ10 วิได้เลยนะทุกท่าน ถ้ายิ่งสัญญาณเราไม่เท่าเขานะพี่จะช้านิดนึงเสียดายแทนนะพี่หนุ่มพลาด2รายการแล้วพี่หนุ่มจ๋ารายการหน้าแนะนำให้โดดนะคะถ้าชอบถูกจัดแล้วพี่5 4 3 2 1พี่นายแคปจอได้เลย พี่หนุ่มเดี๋ยวเอาเพนดีกว่าค่ะ